สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เราชวนมาปลูกผักค่ะ ซึ่งแม่เป็นคนชอบทานผักมากๆ เพราะแม่บอกว่าผักมีประโยชน์และทำให้ร่างกายแข็งแรง เราก็เลยซื้อตัวนี้มาให้แม่ค่ะ นี่เลยผงผักเสริมสุขภาพเวจจี้ เป็นแบรนด์ของพี่วิลลี่กับพี่หอยค่ะ พอรู้ว่าเป็นของพี่วิลลี่กับพี่หอยก็รู้สึกมั่นใจมากๆว่าต้องมีคุณภาพแน่นอน วิธีกินก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่ฉีกซอง ชงละลายกับน้ำเปล่า 150 ml พร้อมดื่มได้เลยค่ะ ผงผักเวจจี้ช่วยบำรุงร่างกาย ขับสารพิษ และเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ และเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายด้วย มีวิตามินหลายชนิด เหมาะสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานผัก และผู้สูงอายุที่ฟันไม่แข็งแรงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำไปเสิร์ฟแม่กันค่ะ ใน 1 กล่องมีทั้งหมด 10 ซอง ซองละ 12 กรัม เท่ากับกินผัก 30 ชนิดกันเลยทีเดียว หอมกลิ่นใบเตย ไม่เหม็นเขียว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักด้วยค่ะ กล่องละ 499 บาท มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ 2 ฟรี 2 ในราคาเพียง 990 บาทเอง คุ้มมาก ของดี